สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมครับ Makee 10507 หรือในช่อง Facebook นะครับก็คือ Makee Live นั่นเองนะครับกับเกมนี้ครับ Tony Hawk's Pro Skater 1+2 ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวสเก็ตบอร์ดนะครับผมที่ถูกกลับมาทำใหม่ในจากเวอร์ชันสมัย PlayStation 1 นะครับผมโดยเอาภาค 1 กับภาค 2 มารวมกัน แล้วก็มีการเพิ่มกราฟิกเพิ่มอะไรปรับนั่นปรับนี่นิดๆหน่อยๆนะครับให้มันมีความสวยงามมากขึ้นนะฮะแต่ว่ารูปแบบเกมนี้ก็ยังคงสไตล์เดิมนะครับในครั้งนี้ครับเราจะไม่ได้มาพูดถึงรายละเอียดของเกมมากมายนักนะครับแต่ว่าเราจะเอา trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนี้มาฝากกัน trick เล็กๆน้อยๆอันนี้จะเป็น trick ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเล่นคอมโบทำคอมโบทำคะแนนนะครับผมโดยเราจะอธิบายทฤษฎีพื้นฐานแล้วก็วิธีการทำคอมโบ1ล้านแต้มใน1คอมโบง่ายๆนะครับว่าทำยังไงกันบ้างถ้าเกิดอยากรู้แล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจด้วยการกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ ต้องอธิบายกันก่อนนะครับว่าพื้นฐานของการทำคอมโบเกมนี้มันมีอยู่ทั้งหมดหลักๆเลยนะครับก็คือเป็นการหยิบเอาท่าสเก็ตบอร์ดต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้แล้วทำยังไงก็ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆเพื่อไม่ให้มันหยุดหรือล้มลงไปเด็ดขาดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่า flip นะครับท่าพลิกบอร์ดท่าจับบอร์ดหรือท่า grab หรือว่าท่ารูดราวท่า grind นะครับผม manual นะครับท่าไถสเก็ต2ล้อนะครับท่ายกล้อของสเก็ตนะครับผมหรือจะเป็นการ revert นะครับ revert ก็คือเป็นการหมุนหลังจากที่ลงจากการใช้ท่าแอร์หรือท่าอากาศนะครับผมจาก ramp หรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมหลักๆก็จะเป็นจาก ramp มาแหละนะครับก็มาผสมผสานด้วยกันนะครับผมโดย แต่ละท่าของเกมนี้นะครับก็จะมีคะแนนที่แตกต่างกันออกไปบางท่าก็คะแนน500บ้าง400บ้าง300บ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญเลยคือในเกม Tony Hawk's Pro Skater 1+2 เนี่ยจะมีท่าอีกท่าหนึ่งเป็นท่าเฉพาะตัวของตัว skater หรือนักสเก็ตคนนั้นเขาจะเรียกกันว่า Special นะครับท่านี้มีเงื่อนไขคือคุณจะต้องทำเกจ Special ให้เต็มก่อนโดยเกจ Special จะเต็มได้ฐานคะแนนนะไม่ใช่การคูณนะฐานคะแนนของตัวเกจ Special ที่มันต้องการกำหนดให้คือ 3,000 คะแนนขึ้นไปนะครับเมื่อทำเกจฐานทำฐานคะแนนนะครับเล่นท่าให้ได้ฐานคะแนน 3,000 คะแนนเนี่ยเกจ Special ก็จะค่อยๆขึ้นแล้วก็เพิ่มจนเต็มแล้วสามารถใช้งานท่า Special หรือท่าพิเศษนั้นได้ทีนี้เรามาเรียนในเรื่องของคณิตศาสตร์กันนิดนึงครับสำหรับการทำคอมโบนะครับผมการทำคอมโบของเกมนี้ปัจจัยสำคัญอยู่ที่ 1. ฐานคะแนน 2. การคูณนะครับฐานคะแนนและการคูณมันก็จะมาจากการที่เราพลิกแพลงผสมท่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่า flip ท่า grab ท่า grind ที่เราเคยบอกกันไปช่วงต้นๆก่อนหน้านี้ว่ามันต้องมีการผสมผสานกันจนจะเกิดเป็นคอมโบขึ้นมานะครับ แล้วฐานคะแนนไหนล่ะที่มันสามารถจะทำให้ ได้คะแนน1ล้านได้แบบสบายๆนะครับทำคอมโบให้ได้ประมาณ1ล้านแต้มนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมุติว่าฐานคะแนนเราอยู่ที่ประมาณ 10,000 10,000 นะ ฐานคะแนน 10,000 10,000 คูณ 10 เท่ากับ 100,000 ใช่ไหมครับ คูณ 100 ถึงจะได้ 1 ล้านถูกไหม ถ้าเกิด 20,000 ล่ะ 20,000 ต้องทำยังไง 20,000 จะได้ต้องใช้การคูณกี่ครั้งถึงจะได้ 1 ล้าน 20,000 การคูณ 2 5 10 ก็คือ 20,000 คูณ 5 เป็น 100,000 ใช่ไหมครับ คูณ 10 อีกก็เป็น 200,000 นะครับ 200,000 เนี่ย 20,000 คูณประมาณ 50 ครับถึงจะได้ 1 ล้าน ประมาณนั้น อันนี้คือแบบเบสิกง่ายๆ และถ้าฐานคะแนน 30,000 ล่ะ 30,000 ต้องเท่าไหร่ 30,000 เนี่ย ถ้าเอาแบบ ตีง่ายๆเลยประมาณ4 32 นะครับ3คูณ4เท่ากับ12 ใช่ไหม 30,000 คูณ 40 คูณ 4 เนี่ย คูณ 4 ก็จะได้ประมาณ 120,000 ใช่ไหมครับ 30,000 คูณ 40 ก็จะได้อยู่ที่ประมาณล้านกว่าๆ 1.2 ล้าน ตีซะประมาณนี้นะครับผมอย่างนี้ก็คืออยู่ในฐานของ 1 ล้านแน่ๆแล้วล่ะนะครับ ทีนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การทำฐานคะแนน จะต้องทำให้ได้อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเยอะที่สุด ใช้คำว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เยอะที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องการคูณเนี่ยก็คูณไปเรื่อยๆคูณไปเรื่อยๆครับคูณไปเรื่อยๆคูณไปเรื่อยๆแต่ ข้อควรจำไว้อย่างหนึ่งคือคุณควรต้องรักษาการ balance ของตัวสเก็ตให้ดีนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดว่า balance หลุดซ้ายไปหลุดขวาเกินไป หรือ gate อยู่บนสุดล่างสุดนะครับ โอกาสล้มมันมีสูง มันก็เลยอาจจะทำให้ชวดจากการทำคะแนน combo นั้นแบบว่าน่าเสียดายมากนะครับผม เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการ ต่อ combo ให้ได้ 1 ล้านให้ดูแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราเล่นให้ดูกันไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นกันได้นะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการที่จะทำ combo ให้ได้ 1 ล้านอย่างแรกเลยคือเรื่องของ balance นะครับ ควรที่จะต้องรักษา balance ทั้งในการรูดราวหรือในการจะทำท่า manual นะครับให้อยู่ในระดับกลางๆอยู่เสมอนะครับ อย่าพยายามปัดไปทางซ้ายสุดขวาสุดบนสุดลงสุดนะครับผมไม่งั้นอาจจะทำให้ combo นั้นเสียหายได้นะครับ สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือการใช้ท่าพิเศษหรือท่า special นั้น เน้นโฟกัสในการใช้ท่า special เพื่อเพิ่มฐานคะแนนนะครับ ส่วนท่า grind ท่ารูดในระหว่างต่อ combo หรือท่า flip ในระหว่างต่อ combo เอาไว้ใช้เป็นตัวคูณซะเป็นหลักนะครับ อย่าไปสนคะแนนตรงนั้นนะครับ ก็จะช่วยให้ท่านเนี่ยสามารถได้คะแนน 1 ล้าน แต้มใน 1 คอมโบได้อย่างง่ายๆ แบบที่เห็นนี่แหละครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับของเกม Tony Hawk's Pro Skater 1+2 นะครับ ก็หวังว่านะครับคุณผู้ชมทุกท่านอาจจะได้ความรู้จาก trick นี้เทคนิคนี้ไปใช้นะครับผมก็หวังว่าจะมีผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่เล่นเกมแนวนี้นะครับมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจอยากรู้อะไรที่เกี่ยวกับเกมนี้ก็ลองข้อความคอมเมนต์ใต้คลิปทิ้งไว้นะครับ หรือ จะ สอบถามอะไรก็ลองถามกันมาได้นะครับผมยินดีตอบให้ทุกอย่างเลยครับ และก่อนจากกันครับเหมือนเดิมติดตามเรานะครับผมได้ทั้งบน YouTube นะฮะ Subscribe นะครับที่ช่อง YouTube ของ Makee 10507 นะครับรวมไปถึงบน Facebook ครับ เราจะมีการสตรีมถ่ายทอดสดไลฟ์สดๆนะครับกับในช่อง Makee Live นะครับ ก็อย่าลืมไปกดเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนครับ ผมขอให้ทุกท่านสนุกกับเกม Tony Hawk's Pro Skater 1+2 ครับ ถ้าเกิดเจอหน้าผมที่ไหนก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้นะครับ แล้วเจอกันครับ